สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะสจธรรมชาตินะคะค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้เราพบกันอีกแล้วค่ะกับช่อง AEY Auto Import นะคะ วันนี้เราอยู่กันที่ไหนคะท่านสจ
อ๋อที่อำเภอบางคล้าครับ
บางคล้าฉะเชิงเทราใช่ไหมคะ
บางคล้า ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ค่ะนะคะ วันนี้นะคะก็ถือว่าเป็นฤกษ์ดียามดีกันอีกแล้วนะคะ เรามาส่งมอบรถนะคะกับเจ้า Landcruiser VX สามร้อย นะคะ คันนี้เป็นรุ่น ZX และแต่งชุดแต่งนะคะ Modellista แท้รอบคันมากันเลยนะคะ และก็สำหรับคันนี้นะคะก็เป็นรถคันเก่าของท่านสจซึ่งไม่ขาย
ไม่ขายครับไม่ขาย
ไม่ขายนะคะแต่ซื้อคันใหม่
ครับ ครับ
ใช่ไหมคะเพราะอะไรคะทำไมถึงแบบว่าชอบในเรื่องของเจ้า
ครับ
Landcruiser เนี่ยคะ
ครับคือมันเป็นรถเอ่อสมรรถนะที่ดีที่สุดของโตโยต้านะครับก็
อืม ค่ะ
ก็ใช้แล้วถูกใจก็เลยมีรุ่นใหม่ก็ต้องต้องจัดอีก
ค่ะ ต้องจัดใช่ไหมคะถูกใจและติดใจอย่างนี้ดีกว่านะคะ
ใช่ครับ ครับ
แล้วก็คันเก่าก็ไม่ขายด้วยนะคะรถกี่ปีแล้วคะคันเก่า
ครับ ประมาณสิบห้าถึงสิบแปดปีครับจำคร่าวๆไม่มีอะไรเข้าเข้าศูนย์โตโยต้าปกติครับอ่า
แล้วเป็นไงคะจุกจิกไหม ค่ะนะคะก็นี่คือคำการันตีนะคะที่เอ๋บอกมาแล้วนะคะหลายๆครั้งนะคะว่าสำหรับเจ้า Landcruiser นะคะ VX สามร้อย VX สองร้อย VX หนึ่งร้อย หรือ VX แปดสิบ ตั้งแต่รุ่นแรกๆที่เข้ามาในประเทศไทยนะคะด้วยเครื่องยนต์ Toyota ที่อดถึกทนนะคะพอใช้แล้วเนี่ยเขาถึงได้ติดใจใช่ไหมคะถึงต้องซื้อซ้ำอีกครั้งหนึ่งใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ทีนี้เอรบกวนถามสจนิดนึงนะคะคือสจเองเนี่ยก็ไม่เคยติดตามเพจเอนะคะเพิ่งจะมาชมกันตอนหลังๆนี่เองนะคะ
ครับครับ
แต่ว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยก็คือเห็นบอกว่าท่านสจเนี่ยได้ไปจับจองกับที่อื่นมาเป็นปีแล้วแล้วก็ไม่ได้รถ
อ่าครับจองจองคือเราก็ถูกใจในในสมรรถนะของไอ้เจ้า Landcruiser แล้วคราวนี้เราก็รอดูน้องมันว่าจะเป็นแบบไหนก็
ค่ะ อ่าฮะ
จองในในโชว์รูมชุดเก่า
ค่ะ
ก็จะอุดหนุนเขาแต่คราวนี้เขาหารถให้เราไม่ได้
อื
ก็เราเดี๋ยวนี้โซเชียลมันมันใช้ได้ใช่ไหม
ม ค่ะ
เราก็เข้าไปค้นหาดูว่า
ค่ะ
อ่าใครขายเจ้า Landcruiser พอก็เห็นเพจทางของเออ่าของคุณเอ๋
ค่ะ ของเอ อ่าฮะ
เด้งขึ้นมาผมก็อ้าวก็เลยเห็นมีรถผมก็เลยเข้าไปดู
ค่ะ
ก็ เข้าไปดูสองรอบ
ค่ะ
ก็ถูกใจแล้วก็เลยจองเลยครับ
ค่ะนะคะ
ครับ
มีรถเร็วไม่ต้องรอนะคะ
ไม่ต้องรอไม่ต้องรอครับ
ค่ะเพราะว่าก่อนหน้านี้ที่เมื่อกี้นี้มานะคะ เอกก็ได้สัมภาษณ์กับท่านสจธรรมชาติมาแล้วนะคะว่าท่านบอกว่าได้จับจองไปเนี่ยคือสองที่เลย
ครับ
นะคะก็คือไม่มีรถทั้งสองที่นะคะ
ครับ
แล้วก็เลยมา search ดู ก็เลยเจอเอ๋นี่แหละค่ะนะคะ
ครับ
ก็มีรถจริง
ครับ
นะคะก็
มี มีรถตัวจริงให้ดูเลย
ใช่ มีรถตัวจริงให้ดูเลย ก็ถึงบอกว่าณตอนนี้นะคะ ถ้าจองรถนะคะเอ่อให้ให้ดูให้ดีนะคะ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยการเสียเวลาเนี่ยมัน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 ไม่มันมันไม่เขาเรียกว่าอะไรไม่ไม่ได้ดั่งใจอ่ะนะเราตั้งใจที่อยากจะขับนะแล้วต้องมานั่งรอรอแล้วก็ไม่ได้รถนะคะ
ใช่ครับใช่
แต่ว่าถ้ามาที่ AEY Auto Import ของเรายังมีรถพร้อมให้จับจองเหลืออีกด้วยนะคะ ถ้าเป็น
ครับ
VX สามร้อย เนี่ยสีขาวเรามีให้ชมทั้งมีให้จับจองสองคัน ส่วนสีดำเนี่ยอาจจะอีกสัก สองสาม วันอาจจะได้เพิ่มมาอีกคันหนึ่ง ซึ่งยังตอบไม่ได้เพราะว่ามันต้องประมูล ท่านทราบไหมว่าตอนนี้ที่ญี่ปุ่นเองตอนนี้โรงงานเนี่ยเขาไม่ได้ผลิตนะคะสำหรับ VX สามร้อย
อ๋อครับอันนี้ไม่รู้
อ่ะฮะตอนนี้แม้กระทั่งคนญี่ปุ่นเองถ้าไปจองใหม่รอรถกันสี่ปีเลยสี่ปีจริงๆนะคะ
ครับ
ถ้าคนญี่ปุ่นเองยังจองรถสี่ปีแล้วทำไม AEY Auto Import ถึงมีรถอะคะ ท่านรู้ไหม
ไม่ไม่ทราบว่าคุณเอ๋คงจะเก่งแล้วมั้งครับครับผม
<laughs> ไอ้ไอ้เก่งนี่ก็ความสามารถส่วนตัวเล็กน้อย
อ๋อ
<laughs> แต่ว่าทางนี้ทั้งนั้นก็คือจะบอกว่า รถที่เราได้มาทุกคันคือรถที่เราประมูลมานั่นเองนะคะ รถในเมื่อบอกว่าโรงงานเนี่ยมันหยุดผลิต แล้วมันมีรถประมูลได้ยังไง รถประมูลนั่นก็คือรถโชว์นะคะของแต่ละ dealer นะคะที่ว่าเขาผลิตออกมาเนี่ยล็อตแรกเนี่ยเขาจะผลิตมาเหมือนกับว่าให้ตาม dealer โชว์คัน จี อาร์ Sport ที่โชว์รูมเองนั่นก็เป็นคันโชว์ในประเทศไทยนะคะรถมันเป็นคืออันนี้ก็คือพอเขาโชว์เสร็จปุ๊บเขาก็จะมาเปิดให้ประมูล แต่รถที่ผลิตจริงๆตอนนี้ยังไม่มีนะคะรอรถกันสี่ปีเลยค่ะโรงงานไม่มีกำหนดเลยอ่าแล้วไอ้ตัวนี้มันกระทบไปถึง Landcruiser ด้วยนะคะไอ้ตัวเอ่อ Land ไอ้ตัว Prado กระทบไปด้วย
อ๋อ
อ่าฮะคืออย่างนี้ค่ะก็ตอนแรกเนี่ยคือคนเราเนี่ยรอกันมากสำหรับตัว
ตัวนี้
VX สามร้อย นะคะรอรอกันแล้วพอผลสุดท้ายเนี่ยเมื่อประมาณสัก ประมาณเดือนสิบเอ็ดปีที่แล้วเขาประกาศโป๊ะออกมาเลยนะคะว่า VX สามร้อย เนี่ยรถไม่โรงงานยังไม่ผลิตนะคะตอนนั้นเขากำหนดไว้สองปีนะคะว่าจะมีอีกทีคือสองปีคนที่รอ VX สามร้อย ก็เลยแห่ไปซื้อกับเจ้า Prado หาทำให้ Prado ขาดตลาดกันหนัก ตอนนี้ Prado จองก็รอรถ สี่ ปี แต่เอมีรถที่จะมาประมาณน่าจะประมาณเดือน หก ถึงเดือน เจ็ด หนึ่งคัน คันเดียวเท่านั้นแล้วหมดแล้วก็คือหมดเลย รอรถกันอีกทีก็คือ สี่ ปีเลยเหมือนกันนะคะแล้วอันเนี้ยเอบอกท่านก่อนค่ะว่าท่านมั่นใจได้
ครับ
รถของ AEY Auto Import เราเสียภาษีตรงรุ่น
ครับ
นะคะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันจะมีสเปคออสเตรเลีย
ครับ
สเปค Japan นะคะถ้าสเปค Japan เสียภาษีอยู่ประมาณสามล้านห้าถึงสามล้านเจ็ด แล้วถ้าสเปคออสเตรเลียเสียภาษีอยู่ที่ห้าล้านสองภาษีต่างกันอยู่ประมาณล้านเจ็ด นะคะและก็มีบางที่ที่เอาตัวสเปค ออสเตรเลียไปเสียภาษีเป็นภาษี Japan เขาเรียกว่าเสียภาษีผิดประเภท ซึ่งเหล่านั้นเนี่ย แน่นอนว่ามีปัญหาย้อนหลังทีหลังแน่นอน และรถทุกคันของเราเนี่ยเราตรวจ ซี โอ ทู เรียบร้อยแล้วด้วยค่ะท่านนะคะค่ะ
ครับ
อันเนี้ยพอจอดเทียบกันท่านเห็นไหมว่าอะไรมันต่างกันบ้างเรามาดูข้างหน้าหน่อยไหมมามามาอ่าเห็นไหมคะอ่า ให้เห็นสองคันเลยนะคะ คือในเรื่องของมิติอะค่ะ ท่านดูดีๆนะ มิติเนี่ยตัวรถเนี่ยของตัวใหม่เนี่ยอันนี้คือ VX สามร้อย คันนี้คือ VX สองร้อย มิติเนี่ยคืออ่ากว้างคูณยาวทุกอย่างเท่าเท่าเดิม นะคะ เท่าเดิมนะคะ แต่เปลี่ยนในเรื่องของสมรรถนะ ซึ่งตัวนี้ของท่านเนี่ยเป็นเครื่องเบนซินใช่ไหมคะ
เบนซินครับ
เป็นเครื่องเบนซิน เป็นเครื่อง วี แปด เครื่อง สี่พันแปดร้อย ซีซี ถ้าเอกจะไม่ผิด สองร้อยหกสิบสอง แรงม้าตัวนี้นะคะ แต่ตัวนี้จะเป็นเครื่องมาด้วยเครื่อง สามพันสองร้อย ซีซี นะคะ วี หก เครื่องดีเซล อ่า เป็นเครื่องใหม่ได้แรงม้าสูงถึง สามร้อยหก แรงม้าเลยค่ะ ประหยัดน้ำมันในขณะที่ตอนนี้น้ำมันกำลังจะขึ้น ถือว่าประหยัดน้ำมันมาก และเดี๋ยวถ้าท่านขับไปเนี่ยเอ๋เชิญท่านตรงนี้นิดนึง นะคะเอ๋บอกเลยว่าท่านจะหลงรักมากขึ้น เพราะว่าในเรื่องการวางเครื่องยนต์เครื่องมันเล็กขึ้นนะคะ มันทำให้ตัวเครื่องยนต์เนี่ยเข้าไปชิดติดกับภายในห้องเครื่องมากขึ้นนะคะทำให้เหมือนกับว่า ทำให้มีการ balance นะคะในเรื่องของการขับขี่ได้ดีมากขึ้น เวลาขึ้นเขาไต่เขาเนี่ยพวงมาลัยนิ่งมาก นิ่งมากแล้วก็นุ่มมากด้วย นุ่มจริงนะคะ เดี๋ยวถ้ายังไงท่านขับแล้วท่านจะต้องบอกว่าอืมเอ๋พูดจริงนะเนี่ยเอ๋ไม่โกหก <laughs> นะคะ Landcruiser เนี่ยท่านรู้ไหมว่าเอ๋ตั้งฉายาว่าอะไร
ยังไม่รู้
สำหรับสำหรับคนที่ขับขี่นะคะ
บอกมาเลย
เอ๋มองว่าสำหรับคนที่ขับขี่เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นรถที่ ประดับบารมีประดับบารมีนะคะ แล้วก็มันดูแบบว่า เป็นรถที่ดูบึกบึนอะอ่านะคะ ประดับบารมีจริง ๆนะคะ เหมาะจริง ๆนะคะ กับท่านสจธรรมชาติเลย
ครับขอบคุณครับ
<laughs> นะคะ คนที่เคยใช้ก็ติดใจแน่นอนค่ะบอกเลยนะคะ ว่าใครที่เคยใช้กับเจ้า Landcruiser มาแล้ว ไม่ว่าจะเป็นรุ่น วี เอ็กซ์ แปดสิบ วี เอ็กซ์ หนึ่งร้อย วี เอ็กซ์ สองร้อย และมายังไงก็ต้องจบที่ วี เอ็กซ์ สามร้อย แน่นอนนะคะค่ะ ตอนนี้รถก็มีไม่เยอะค่ะท่าน มีไม่เยอะอ่าเดี๋ยวให้ชมออปชั่นกันนิดนึงเนาะ
ได้ครับได้ครับ
นะคะค่ะชมเลยค่ะ เนี่ยนะคะจะเป็นชุดแต่งค่ะท่านมันมาพร้อมชุดแต่งเลย เป็น Modellista รอบคันแล้วตอนนี้เอ๋บอกก่อนนะท่านตอนนี้ถ้าใครจะมาหานะจะเลือกสเปคอะเลือกยากเพราะเฉพาะแค่รถที่เอ๋จะประมูลมาได้แต่ละคันเนี่ย มันก็ยากอยู่แล้วบางทีอะวันนี้มีเงินเนี่ยก็ประมูลไม่ได้นะคะ
อ่ามีเงินก็หาซื้อไม่ได้
ใช่ตอนนี้มันเริ่มเข้ามาจุดนี้แล้วค่ะมีเงินแล้วมันซื้อไม่ได้จริงๆนะคะก็เหมือนท่านรอมาตั้งปีหนึ่ง
ปีกว่า
ปีกว่าปีกว่าด้วยเหรอคะ
ปีกว่า
อืมเราเจอกันช้าไป
ครับ
แต่ก็โชคดีที่เรายังได้เจออ่า
ครับครับ
<laughs> ค่ะนะคะก็เอาละค่ะเดี๋ยวพาชมรอบคันนิดนึงคือเอ๋มีเคยมีอธิบายนะคะรีวิวไว้แล้วนะคะคุณบอยเปิดตามประตูหน่อยค่ะ ค่ะสวยๆเลย ภายในสวยอ่ะสวยสวยเลยแหละ แล้วทีนี้ ปกติท่านขับเองใช่ไหม มีคนขับรถด้วยไหม
มีมีคนขับ
อ๋อมีคนขับรถด้วยก็สบายขับเองก็สบาย
ครับ
แล้วรถมันสูงอ่ะมันทัศนวิสัยมันดีกว่ารถ
ใช่
ทั่วไป
แต่ผมเอาไปสมบุกสมบันด้วยไง
อ๋อค่ะ
แบบ เอารถตู้เข้าไปแล้ว ลงหลุมแล้วมัน
ไม่นิ่ง
ข้างล่างลายหมด
กระเทือนช่วงล่างไปหมด
ข้างล่างไป
ฮ่าฮ่า
อันนี้ลูดหลุมได้สบายแน่
สบายเลยค่ะ ตกหล่มนี่ก็สบายมี diff lock อันนี้ถ้าสเปคญี่ปุ่นจะมี diff lock อยู่สามตัวนะคะท่าน ถ้าสเปคออสเตรเลียจะมี diff lock แค่ตัวเดียว
ไอ้สเปคออสเตรเลียไอ้ Sahara ใช่ไหม
Sahara ใช่ค่ะเนี่ยค่ะ
Sahara
อันนี้ถ้าสเปคคันนี้จะเป็นสเปค Japan มีเครื่องเสียง เจ บี แอล มันจะมี diff lock เอ่อเดี๋ยวเออธิบายให้ เนี่ยค่ะจะมี diff lock ตรงนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องให้เสร็จแล้วเดี๋ยวเอจะพาชม จะมี diff lock ตรงนี้นะคะมีล็อกหน้าล็อกหลังนะคะแล้วก็ล็อกกลางนะคะตอนนี้จะมี diff lock ทั้งหมดเอ่อ สามตัวเลย สวยงาม ค่ะ เอาละค่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ถามนิดนึงเดี๋ยวขออนุญาตยินดีต้อนรับท่านนิดนึงนะคะเด็กๆเอาของมานะคะขออนุญาตยินดีต้อนรับนะคะ
ไม่ใช้แล้วเนาะ
<laughs> ใช้ได้ค่ะให้น้องคอยถือให้อ่ะ
คือ
นะคะก็วันนี้เรายกมากันเป็นกระถางเลยนะคะสำหรับดอกไม้นะคะก็ขออนุญาตยินดีต้อนรับนะคะสจธรรมชาตินะคะและครอบครัวเข้าสู่ครอบครัว AEY Auto Import ของเรานะคะขอให้รถยนต์คันนี้นำความเจริญรุ่งเรืองมาสู่ครอบครัว เดินทางไปไหนมาไหนปลอดภัยแคล้วคลาดรับเงินรับทองกลับมาตลอดเต็มคันรถเลยค่ะเฮงเฮงรวยรวยธุรกิจการงานเจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นนะคะ
สาธุครับสาธุครับสาธุ ครับผม
ขอบพระคุณมากค่ะ
ครับขอบคุณครับ
สัมภาษณ์หน่อยค่ะสำหรับการบริการของเรา แล้วก็ความรวดเร็วในเรื่องของการรับรถเป็นยังไงบ้างคะท่าน
ก็ บริการได้ประทับใจมากครับแล้วก็รวดเร็วแล้วก็ประสานงานเก็บเอกสารอะไรเงี้ยอ่าให้ข้อมูลได้ไวมาก
ค่ะ ไว ค่ะ
ก็มั่นใจคุณเอ๋ได้เลยครับเพราะว่ารถมีพร้อมบริการครับ
ค่ะค่ะ
ผมไปดูที่โชว์รูมมาแล้ว
ค่ะ
มั่นใจได้ครับ
ค่ะ ขอบคุณท่านมาก ๆเลยนะคะ
ครับ
เพราะว่านอกจากเราจะมีทั้งโชว์รูม มีศูนย์บริการ อู่ซ่อมสีเราก็มีนะคะ มี
ครับ
ครบวงจรเลยค่ะ
ครับ
ค่ะ ค่ะ เอาละค่ะ วันนี้เราลากันเท่านี้ก่อนนะคะ ทุกท่านนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตจะได้อธิบายในเรื่องของการใช้งานของรถให้กับท่านสจธรรมชาตินะคะ ยังไงก็ขอบคุณจริง ๆ นะคะ ที่วันนี้มาทำให้ AEY Auto Import ของเราเป็นครอบครัวที่ใหญ่มากยิ่งขึ้น วันนี้เป็นครอบครัวคุณเอ๋แล้วนะคะ
ครับผมครับผม
ค่ะ เอาละค่ะ ท่านใดสนใจนะคะ โชว์รูมเราอยู่ที่รามอินทรากม สิบสี่ ใกล้แยกมีนบุรีนะคะ เบอร์โทร ศูนย์ แปด หก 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 แปด หนึ่ง เก้า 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 หรือ ศูนย์ สอง ห้า แปด เจ็ด สี่ หก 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 หรือ add ไลน์ at AEY Auto นะคะ วันนี้ลากันเท่านี้ก่อนค่ะ ขอบคุณท่านมาก ๆ เลยนะคะขอบคุณค่ะ
ครับผมครับผม
ขอบคุณค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย